สวัสดีครับ ไปกันเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะปลอมกลายเป็นไก่ไปเล่นโหมดแรงกัน ไอ้อีอีอีแต่ผมก็ไม่เก่งนะฮะ เหมือนไก่อะครับ ผมเป็นไก่ฮะ ไก่กระตาก ผมจะปลอมเป็นไก่แล้วก็
ระหว่างไก่ปลอมไก่ ไก่อยู่แล้วจะต้องเจอไก่เลย
ใช่ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดแรงกันดีกว่า เพราะตอนนี้อยู่ Silver เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ Silver ไม่ใช่ Silver นะครับ อยู่ Diamond นะครับ ไม่อยากจะโม้ แต่ก็โม้แหละเพิ่งอยู่ Silver เอง ขอ re-rank กัน ขอ re-rank กลายเป็น Diamond 5 ล้านแล้ว ไปเล่นโหมดนี้ก่อนนะครับ หมอเป็นขึ้นมา เล่นเกมดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องไปตักน้ำให้พี่ดูสิพี่ข้าวขนาดไหนอะ อันไหนเบียร์ อะ ลืม ไปกันเลย มา ผมว่ามันเข้าเกมไม่ได้เลยล่ะผมว่านะ ว้าย กว่าจะเข้าได้ครับทุกคน อยากจะโกนจังเลย ไม่รู้คราวนี้ผมจะแพ้หรือเปล่า ผมจะแพ้หรือเปล่า ผมต้องสู้สู้สู้ต่อไป ปลาลาลากากาปากระป๋องไปจริง อับ
หมูตบอะ
นี่มันหัวคนนะ ไปกันเลย ตมโดดไหน โดดไหนก็ได้ ท่านก็โดดนี่ก็แล้วกัน โดดไปเลย คนมันต้องการนะเพื่อ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ วันนี้ขอพูดคำหยาบสักวันหนึ่งก็แล้วกัน เออ ตรงนี้ไม่มีคนลงเลยอะ โอ้ ไม่มีคนลงบังหำอะไรล่ะ เต็มเลย มีรถอยู่สองคันนะ ที่มันขับได้ กับขับไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อน เดี๋ยวก่อน ฮะ ฮะ
มีเค้กกล้วยหอมด้วยน่ะ
โอ้ ฮะ ยังจะมีอีกเหรอ
ในตู้เย็น ก็จะซื้อมา แซนด์วงแซนด์วิชอะ เค้กกล้วยหอมอะ
พวกแซนด์วิช น้ำพริกปลาทู
พี่นกไม่มากินรีบกลับอ่ะ
มันง่วงนอน
ง่วงนอน ในความจริงนั้น มันอยากไปเล่นต่างหาก
เออ นอน มันกลับไปนอนคุยเยอะ
ตอนนี้กูเจอคนแต่ซุ่มยิง ยิงอย่างอนาถจนมันเกือบตาย แตก ยืนนิ่งทำไม นี่กูไก่ มึงยังจะหาว่ากูเก่ง เอ้ย น้องๆ อย่าโกรธไอ้นี่กูนะ ใครที่ดูกูอยู่อะอย่ากด dislike นะ เอ้ย ไม่ใช่ ขอพูดคำหยาบนะ ใครที่ดูอยู่อะอย่าไอ้นี่นะ ผมแค่พูดไปเล่นๆนะ ก็คือ อย่ากดแบนผม เดี๋ยวผมถูกแบน เข้าใจ เอ้ย มีคนว่ะ ช่วงจังหวะนี้ผมเจอคนครับผม ผมบุกเข้าไปหาเลย โอ้ย ใกล้ๆผมเลย โอ้ย เจ็บเจ็บไอ้เหี้ย หลังก็มี หลังมี อุ้ย อุ้ย กูแตกได้ไงเนี่ย แตกครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ